ผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการบำบัดดูแลรักษา คำนี้หลายคนฟังแล้วคุ้นหู เพราะนี่คือนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เสพยาเสพติดทุกคนได้มีโอกาสรักษาตัวเองให้หายและกลับคืนสู่สังคมได้อีกครั้ง โดยไม่หวนกลับไปเสพซ้ำอีก ค่ายบำบัดยาเสพติดเกิดขึ้นเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดภายใต้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มุ่งเน้นให้ทุกพื้นที่ทุกท้องถิ่นนำกลุ่มผู้เสพยาเสพติดเข้ามารับการบำบัดรักษาให้หายจากอาการเสพยาเสพติดที่เป็นอยู่ทำให้พวกเขาได้คิดได้เรียนรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดได้ฝึกตนฝึกจิตให้ระงับความอยากเสพยาเสพติดให้ได้ ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนหรืออีกนัยหนึ่งก็คือค่ายบำบัดยาเสพติดนั่นเองค่ายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการทำงานเพียงหน่วยงานเดียวแต่ยังมีผู้ที่ร่วมบูรณาการเพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้กับผู้ติดยาเสพติดประกอบไปด้วยอำเภอกระทุ่มแบนวัดอ้อมน้อยเทศบาลนครอ้อมน้อยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้มีจุดมุ่งหมายก็เพื่อนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูแบบสมัครใจโดยการชักชวนผ่านกระบวนการทางชุมชนและประชาสังคมซึ่งก็คาดหวังว่าเมื่อผ่านการอบรมแล้วพวกเขาเหล่านี้จะได้กลับสู่สังคมโดยเป็นพลังแผ่นดินที่สำคัญคอยสอดส่องช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ป้องกันปราบปรามยาเสพติดต่อไป
งานครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากโรงงานในพื้นที่ นะครับก็ค้นหาผู้ เสพในโรงงานแล้วก็ นำมาเข้ากระบวนการบำบัดรักษาในค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ ทั้งนี้ก็โดย เมื่อ เสร็จจากโครงการนี้ได้รับการบำบัดแล้วก็สามจะกลับไปรีเช็คตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเขาสามารถเลิกยุ่งเกี่ยวยาเสพติดได้โดยเด็ดขาดหรือไม่นะครับอันนี้ก็ สามารถที่จะเข้าไป ตรวจสอบได้โดยง่ายเพราะมี ถิ่นที่อยู่ที่ทำงานของเขาชัดเจน
โป้งหนึ่งในผู้เสพยาเสพติดที่สมัครใจขอเข้ารับการบำบัดรักษาในค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนครั้งนี้เปิดใจว่าเหตุที่ติดยาเสพติดก็เพราะความอยากลองและสภาพแวดล้อมที่เป็นใจจึงทำให้ตนหลงเข้าไปในโลกมืดโลกแห่งยาเสพติดโลกที่เมื่อเดินเข้าไปแล้วอยากออกแต่แทบจะหาทางออกไม่เจอหากไม่ได้รับโอกาสจากสังคม
อยากลองอะครับ แล้วคือสิ่งแวดล้อม ยุติ เพื่อเพื่อเพื่อตัวเราเองและครอบครัว ครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือทำเพื่อถนายไอ้ถวายแก่ในหลวงนะครับ เพื่อเป็นการ แสดงการเคารพ รักในหลวงซึ่งเป็นพ่อแผ่นดินของเรา
ขั้นตอนของการดำเนินการโครงการโรงงานสีขาว เริ่มจากการคัดกรองรายชื่อของผู้ต้องสงสัยที่ทำงานในโรงงานและบ่อนการ หลังจากนั้นก็ นำ ผู้ต้องสงสัย เข้าไป ทำการตรวจ ปัสสาวะตามขั้นตอน การคัดกรอง ของ เจ้าที่ตำรวจ โดย มีการตรวจค้นและคัดกรอง ตาม ขั้นตอน ของโครงการ ในการตรวจค้นก่อนเข้า ทำการตรวจ หลังจากนั้น ก็จะนำ เจ้าที่ ตรวจอีกมุมหนึ่ง มาดูว่า ในปัสสาวะ มีเมต ที่เป็น ส่วนผสมของเมตในปัสสาวะหรือไม่ และจะเข้ากระบวนการซักถาม เพื่อนำ เข้าไป การ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อคืนความดีสู่สังคมต่อไป
เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ แต่ชาติ เรากายาทุกวันแห่งประเทศนั้น ตำรวจไทย เอาไว้ลายตำรวจไทย ไม่ว่าคนไหน ด้วยคน เราอยู่ไหนก็ช่างใจ ตัวกัน
မြန်မာပြည်သားအားလုံးမင်္ဂလာပါ။ကျွန်တော်မောင်သက်ဝင်းလေးသည်ကထုံးပဲပလက်ရုံးမှစကားပြန်ဖြစ်ပါသည်။ကျွန်တော်တို့ယခုဆွေးနွေးရတဲ့အကြောင်းအရာကတော့မူးယစ်ဆေးဝါးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်ပါသည်။ယခုချိန်မှစ၍လူသားအားလုံးကိုလူညွတ်တုံးစေမည့်မူးယစ်ဆေးဝါးတို့ကိုတိုက်ဖျက်ဖို့အတွက်မြန်မာပြည်သားများဝိုင်းဝန်းကူညီပေးကြပါလို့ကထုံးပဲပလိတ်ရုံးရဲ့ကိုယ်စားကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။မူးယစ်ဆေးဝါးသည်လူသားအားလုံးရဲ့အကျိုးစီးပွားနဲ့အသက်ကိုပါဆုတ်ယုတ်စေတဲ့အတွက်ကိုယ့်ပတ်ဝန်းကျင်မှာသုံးစွဲနေသူများရှိပါကအခမဲ့ဆေးကုသမှုပြုလုပ်ပေးမှာဖြစ်ပြီးအမှုမဖြစ်ထောင်ဒဏ်မရှိစေဘဲကူညီဖြည့်ဆည်းပေးနေပါသည်။မြန်မာပြည်သားအားလုံးရဲ့လုပ်အားခများကိုအကျိုးရှိရှိအသုံးချရန်နှင့်ကိုယ့်နိုင်ငံမှာကျန်ခဲ့သောမိသားစုများကိုကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ကြပါလို့မှာကြားလိုပါသည်။ထိုင်းနိုင်ငံအတွင်းနေထိုင်ကြသောမြန်မာပြည်သားအားလုံးအနေနဲ့ကိုယ်မတရားသောကိစ္စများနဲ့အမှုကိစ္စအားလုံးတို့ကိုကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျကထုံပံပလိတ်ရုံးသို့လာရောက်တိုင်ကြားနိုင်ပါသည်။မြန်မာပြည်သားအားလုံးကိုယ့်နိုင်ငံတွင်နေထိုင်သလိုအေးချမ်းစွာနေထိုင်ရန်ကူညီဖြည့်ဆည်းပေးသွားမည်ဖြစ်၍ပလိတ်ရုံးတွင်လာရောက်ဆွေးနွေးနိုင်ပါသည်ခင်ဗျာ။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။မြန်မာပြည်သားအားလုံးမင်္ဂလာပါ။ကျွန်တော်မောင်သက်ဝင်းလေးသည်ကထုံးပဲပလိတ်ရုံးမှစကားပြန်ဖြစ်ပါသည်။ကျွန်တော်တို့ယခုဆွေးနွေးရတဲ့အကြောင်းအရာကတော့မူးယစ်ဆေးဝါးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်ပါသည်။ယခုချိန်မှစ၍လူသားအားလုံးကိုလူညွတ်တုံးစေမည့်မူးယစ်ဆေးဝါးတို့ကိုတိုက်ဖျက်ဖို့အတွက်မြန်မာပြည်သားများဝိုင်းဝန်းကူညီပေးကြပါလို့ကထုံးပဲပလိတ်ရုံးရဲ့ကိုယ်စားကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။မူးယစ်ဆေးဝါးသည်လူသားအားလုံးရဲ့အကျိုးစီးပွားနဲ့အသက်ကိုပါဆုတ်ယုတ်စေတဲ့အတွက်ကိုယ့်ပတ်ဝန်းကျင်မှာသုံးစွဲနေသူများရှိပါက အခမဲ့ဆေးကုသမှုပြုလုပ်ပေးမှာဖြစ်ပြီးအမှုမဖြစ်ထောင်ဒဏ်မရှိစေဘဲကူညီဖြည့်ဆည်းပေးနေပါသည်။မြန်မာပြည်သားအားလုံးရဲ့လုပ်အားခများကိုအကျိုးရှိရှိအသုံးချရန်နှင့်ကိုယ့်နိုင်ငံမှာကျန်ခဲ့သောမိသားစုများကိုကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ကြပါလို့မှာကြားလိုပါသည်။ထိုင်းနိုင်ငံအတွင်းနေထိုင်ကြသောမြန်မာပြည်သားအားလုံးအနေနဲ့ကိုယ်မတရားသောကိစ္စများနှင့်အမှုကိစ္စအားလုံးတို့ကိုကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျကထုပံပလိတ်ရုံးသို့လာရောက်တိုင်ကြားနိုင်ပါသည်။မြန်မာပြည်သားအားလုံးကိုယ့်နိုင်ငံတွင်နေထိုင်သလိုအေးချမ်းစွာနေထိုင်ရန်ကူညီဖြည့်ဆည်းပေးသွားမည်ဖြစ်၍ပလိတ်ရုံးတွင်လာရောက်ဆွေးနွေးနိုင်ပါသည်ခင်ဗျာ။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။